มื้อนี้วันที่หนึ่ง ธันวาคมครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวหอมอรวีครับผม ปล่อยให้ขอบเต็มที่เลยครับอรวีเป็นประมาณนี้แหละ ก็มีเม็ดดำหลายอยู่ แต่ว่าก็รับได้ครับอรวีเพราะว่าห่วงใหญ่หลาย เล่าใจอยู่ตัวนี้ เกี่ยวขอบเด้อลำปางเน้นเกี่ยวขอบอย่างเดียวครับขายพันธุ์อย่างเดียว หอมอรวีตอนนี้ราคาน่าจะเป็นห้าร้อยเด้อครับเด้อต่อกิโล
แต่เราไม่มี
ให้เฮาเกี่ยวเบิ่งก่อนครับ คิดว่าจะเป็นห้าร้อยละเบียดราคาณตอนนี้ เพราะว่าเขาเคยเปิดสามร้อยไปแล้วเนาะ
น้ำหนักมันเบามากเลย มันล้ม
ก็โอเคอยู่ครับมื้อนี้ก็เกี่ยว จักมื้อนี้ก็สิบ่แล้วอยู่ว่างานหนึ่งครับผม ก็สิมานวดมาอันนั้นก็สิฮู้ว่าเฮาสิได้เท่าใด อาจจะมีการเปิดการแบ่งเฮาก็จังสิลงคลิปอีกที่หนึ่งเด้อครับเด้อ คันอยากมา โสเลสนทนากะซ้ำ ถามข่าวถามข่าวก็โทรได้เด้อครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด
จะให้ไปทำไม
<laughs> อ้าว กะบ่บ่ขายก็โทรมาคุยได้ครับว่าโอ้อรวีนี่มีปัญหาจังไหนนอ
แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
อยากได้จังซั่นจังซี่อยากได้จักสิบเมตรยี่สิบเมตรจังซี่มันก็ มันก็สิพออันนั้นกันอยู่ดอกครับขนาดเขาไอ้อิหยังเกาะ เขาอันสีชมพูเขายังขายเม็ดละสิบเนาะอรวีสิเป็นเม็ดละ บาทสองบาทมันก็สิพอได้อยู่ตัวผมว่า <laughs> ถ้าถ้าพี่น้องอยากได้เนาะ คันอยากได้แห้งก็เม็ดละห้าก็สิซื้ออยู่ดอก จักร้อยหนึ่งผมก็สิขายให้ครับผม มันมีหน่อยอีหลีครับปีนี้มันมีแค่งานเดียวเนาะของผมก็ได้ก็ขายให้เครือข่ายไปเลยนำ ผมก็จักสิเหลือหลายปานใด แต่ว่าห่วงใหญ่ครับแต่ว่าเม็ดก็ ยังหลายอยู่เด้อ ติดฝนหรือติดหยังผมบ่ฮู้ละแต่ว่าก็ แต่ว่าข้างในถึงว่าจะดำจะลายก็ ก็มีเม็ดอยู่ดอกครับ
รับได้ก็ไม่เป็นไรนะ
อืม กะคลิปนี้ก็ลาไปซ้ำนี่นะครับอัน เกี่ยวเขาก่อนเพิ่นสิว่าคือว่าสิเกี่ยวเขาคือบ่เห็นเกี่ยวเขาจักเทื่อว่าเกี่ยวแล้วเด้อครับมื้อนี้วันที่หนึ่งเกี่ยวแล้ว <laughs> หนึ่งงานนี่สิให้แล้วมื้อนี้ครับผม ก็สิตอบมื้ออื่นก็สิเก็บไป นวดเนาะนวดมือก็สิลง
เอาไม่ตากแดดเหรอ
ให้เบิ่งอยู่ดอกครับ เอาตากแดดมือเดียวก็ได้นี่มันขอบแล้ว ขอบคุณที่มารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาปิดเลยติ